ไหวไม่ไหวอาจารย์ เร็ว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  เร็วเร็วไปพูดพูด เจ็ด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 เออหมดหมดหมด เจ็ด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 ไปเลย
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้ทีมงานนักคูณแล่นเพิ่นก็ได้มีการจัดงานแข่งขันเกมชิงของรางวัลเป็นมูลค่า สี่ร้อย กว่าบาทนะครับโดยเกมที่จะแข่งขันกันก็คือเกมกินวิบากครับโดยด่านแรกผู้เข้าแข่งขันก็สิได้ทำการกินขนมเปียก่อนเป็นด่านแรกเด้ครับโดยการกินขนมเปียนี่ก็จะทำให้เกิดอาการแค้นนะครับอยากกินน้ำต่อมาก็สิเป็นอีโน่ผสมกับน้ำอัดลมครับบอกเลยว่าคันไผกลืนได้นี่สุดยอด ต่อไปก็จะเป็นเกมนำหาเหรียญที่ถูกทับด้วยแป้งมันครับไผใช้ปากเป่าแป้งมันละคาบเหรียญขึ้นมาได้โดยบ่ใช้มือถือว่าชนะละโดยผู้เข้าแข่งขันของเราในมื้อนี้มีทั้งเบิดสี่คนนะครับมีไผแหน่ไปติดตามในคลิปกันได้เลยครับ
อัน ขอสอบถามที่ไปที่มาฉายาอาทิตย์นะครับทิศข้อขบวนนะครับมันที่ไปที่มาว่าจะใจครับทิศข้อขบวน
ง่ายๆเลยครับ
ง่ายๆเลยครับ
นี่ของแท้ครับของแท้
นี่ผู้เข้าแข่งขันอ่าไล่แรกของเขานะครับเขาท่านที่สองครับ
อาจารย์ว่าเหลือ
อาจารย์ต้องเหลืองครับทั้งคู่เรียนเรียนเข้าประกวดครับ ที่ได้สายามากก็ย้อนสูบโดนลมแล้วมันกลับลงมา ที่ ที่มาของสายาผู้เข้าแข่งขันท่านที่สองท่านที่สาม ท่านที่สาม หลังจากที่ไปฝึกมาเดือนสองเดือนได้ยังกลับมาเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามสายาสายาล็อกกระปู กระปูสายาล็อกกระปูสายาล็อกกระปูนี่เลยมันจะใส่นะครับสายาล็อกกระปูเลย ย้อนไว้ส่งผมกระปู ย้อนไว้ส่งผมกระปูครับที่ไปที่มาของผู้เข้าแข่งขันท่านที่สาม ล็อกกระปูผู้เข้าแข่งขันท่านที่สี่พร้อมหรือยัง หันกล้องไปหาเพื่อนเร็ว มาเร็วมาหาหลังสามมาเรื่อยๆฮอดบ่ฮอดเอารุ่นกันครับวันนี้ผู้เข้าแข่งขันท่านที่สี่ครับ รอดไม่รอดมาดูกันครับโลเช็คเช็คบอลสายาท่านประธานใดมาจากไหนเนาะครับผู้ใดเป็นคนก่อตั้งให้เนาะครับผม
ผู้อาจารย์ครับ
ผู้อาจารย์ผู้อาจารย์ ผู้คนโดนเรื่องผู้คนเก่าดีกว่าครับ
ครับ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  ไปกินไปกินก็จับมือนั่นมันมาแต่งตัวคือหัวหน้า
มีความมั่นใจทำใดครับในการแข่งขันมือนี้ความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
คิดว่าไส้ชนะครั้งนี้ท่านที่กลัวไม่ได้วะครับ ได้ครับ มาส้มกันครับผมของรางวัลเข้ามาดีครับมูลค่าประมาณสามร้อยบาทนะครับรับรองเมาเป็นอาทิตย์ รับรองเจ้าต้องไกลมาอยู่เลยโอ้ไม่กันไหนสร้างความสร้างแก้วนะท่านประธานเอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจัดจัดการแข่งขันกันเลยครับผม อาจารย์ พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง ท่านล็อกกระโปรงเลย เอาเข้าที่ผู้แข่งขันทุกคนเข้าที่ เตรียมตัวเตรียมตัวระวัง หนึ่งสองไป เอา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 เพลงเอาเพลงกันเลยเร็วเร็วเร็วดึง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 เอา
เอาละครับ
จัดจัดเร็วเร็วเร็วผมเย็นผมเย็น
เอาละครับ
เย็นว่าขบวนมึงจังมึงจังมึงจังไปไปไปบอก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  ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ไปบอกไปบอก
ผมผมผม
ท่านล็อกขบวนท่านล็อกขบวนไปไหนไหวไหว ไหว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  เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนตาย ตายตายเดี๋ยวมึงก็มึงกินก่อนอย่าบอกนะบอกเดี๋ยวมึงเสีย เอาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาเร็ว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  เร็ว เอาเร็วกระดูกเปียกกระดูกเปียกเร็ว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 กระดูกผมมาแล้ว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 กระดูกเปียกเร็ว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  เกินเกินเกิน เกิน เกินลงไป เกินลงไป เร็ว เร็วเร็วโอ้ยหัวหน้าหัวหน้ากระดูกเปียกแล้วเร็วเร็วกระดูกเปียก หัวหน้ากระดูกเปียกแล้วเร็ว เร็ว เร็ว เร็วเร็วบอกเดียนไม่อยู่เขาเดียนเอาเอาเอาล็อกกระโปรงล็อกกระโปรงเร็ว เอาล็อกกระโปรงยิบขนมเปียกขึ้นไปแล้วครับผมเอาเอาเอายาวเร็วหัวหน้าไว้บ่หัวหน้า เร็วทีนี้กินน้ำโคงแล้วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 เดียนเร็วเดียนเดียนเดียนดูเขาดูเขา กระดาษกระดาษกระดาษออกนะขนมเปียกเร็วเร็ว ฟันเร็ว เร็วมาเร็ว มาเร็วคมเร็วต่อคมได้มาแล้วมาแล้วเร็วต่อเลยต่อเลยเร็วเร็วอีน้อยเร็ว อีน้อยตำรวจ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  แม่งเลย มาตีแล้ว คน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 กินเงิน เร็วแจกแจกขึ้นมาเร็ว เร็วเร็วพอได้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 เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วมาเร็วเร็ว จัดก่อนเร็ว จัดก่อนเร็ว ก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็ว เป็นไงครับความสุขความสุข แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดได้เหรียญไปแล้ว ผู้ใดได้เหรียญไปแล้ว โอ้ผู้ชนะครับผมโอ้ลองผู้ชนะลองผู้ชนะ อันอันที่ความรู้สึกยังไงนะครับในการชนะครั้งนี้ ชิวครับ ก็ตอบมาชิวแล้ว
กับว่าปันไดนะครับ
ไม่ได้ครับความรู้สึก
ไม่เน้นเข้ารอบเน้นเข้ารวมครับ
กระโปงแล้วกระโปงแล้วหันไปหากล้องหันไปหากล้อง มีความรู้สึกยังไงนะครับวันนี้
ทำเต็มที่แล้วครับ
แก่ แก่มาครับ เพี้ยนเพี้ยนโอเคครับขาวขาว
ครับ
ไว้พอได้ไว้พอได้
ก็ ขอให้ ไอ้อ้ายมูมูทุกคน
มี
ความสุขหลายๆร่ำรวยครับ
คุยใหญ่ทับยัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีความรู้สึกยังไง มาไปสมัครเนี่ย เปิดช่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดช่วงหัวอันนี้ดูเปิดช่วงหัวอันนี้ ไปคนครับไปไปครับพอดีมวนมาครับพอดี
ม่วนครับม่วนครับ
ปีนึงเจนึงครับพอดีเพิ่นกันจัดเต็มเนี่ย วันนี้จัดเต็มเลยนะครับ
จัดเต็มจัดเต็ม
จัดเต็มจัดเต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกไม่ใกล้กล้องกล้องทุบเข้าไปทุบเข้าไป ทุบเข้าไป แล้วก็บอกว่าไหวบอกกล้องว่าไหว
ไหว
เยี่ยมมือดีเยี่ยมมือดีโอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดฝากฝากกดไลค์กดตามกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับ SKY DARK ของเรา ลาไปก่อนครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมพี่น้องที่หกเจ็ดครับวันนี้สวัสดีครับผม
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณลูกชิ้นกินเพลินบายนายท็อป บ่ว่าสิกินเล่นกินหัว กินยามเช้า กินยามม่วนก็แซ่บคือเก่าครับ ลูกชิ้นกินเพลินบายนายท็อป สนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างหรือว่าจะเป็นที่ขึ้นอยู่ให้หน้าจอนี้ก็ได้เด้อครับ โทรไปสั่งกันได้เลยครับ